ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ผมอยู่ที่สาขาหลักนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับเส้นวังสามหมอวาริชภูมินะครับใกล้ๆกับคูโบต้าวังสามหมอผมมีรถมาแนะนำนะครับรถพร้อมขายหลายคันเลยนะครับทั้งคูโบต้าอิเซกิหรือว่าไคโอตินะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้รถดีๆสภาพพร้อมขายไว้ใช้นะครับช่วงนี้ฝนตกแล้วนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆผานพรวนผานยกล่องผานขุดมันหรือว่าหางตัดหญ้านะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นรถที่เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับวันนี้นะครับผมมาในคลิปของสิ้นเดือนนะครับสามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับใครที่กำลังมองหารถดีๆไว้ใช้นะครับโทรติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับรถทุกคันนะครับชัดเจนนะครับคันขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับสนใจก็สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตอนนี้เรามีสองสาขานะครับสาขาที่ผมรีวิวนี้เป็นสาขาหลักแล้วก็สาขาเปิดใหม่ก่อนเข้าตัวอำเภอวังสามหมอเจ็ดกิโลนะครับมาคันแรกนะครับกับคูโบต้านะครับรุ่นนี้เป็น เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พี ดี โอ ครับสิบสี่แรงม้านะครับเครื่องยนต์สูบเดียวประหยัดน้ำมันมากๆนะครับตัวนี้เติมน้ำมันนะครับถังหนึ่งไม่ถึงห้าร้อยนะครับอ่ายางนะครับตัวนี้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปได้อุปกรณ์สี่ชิ้นนะครับมีใบดันมีหางมีกระบอกช่วยยกแล้วก็จะมีล้อเหล็กนะครับรถสวยๆสีเดิมๆสภาพเดิมๆเลยคันนี้ผมมา เปลี่ยนปั๊มไฮดรอลิกให้ใหม่เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่นะครับเปลี่ยนแบตให้ใหม่เปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับใช้งาน สองพันเก้าสิบห้า อ่า สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงการทำงานห้าสิบหกชั่วโมงการทำงานครับอ่าตัวนี้มีใบซื้อขายให้นะครับจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกทั่วไทยรถคันนี้ก็ประโยชน์เยอะนะครับด้านท้ายเราสามารถใส่หางตัดหญ้าได้ด้านหน้าเราสามารถใส่เครื่องสูบน้ำได้นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับใครที่หารถเล็กๆไว้ใช้ไว้ดันไว้ไถนะครับตัวนี้เหมาะเลยนะครับสำหรับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ Plus สิบสี่แรงม้านะครับคันแรก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทมาคันที่สองครับ คันนี้รถสวยๆรถเดิมๆเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ครับก่อนที่ผมจะไปปรับสภาพนะครับถ้าราคาตามสภาพนี้นะครับผมปรับลดราคาเหลือแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทได้ตัวรถแล้วก็จะเป็นหางสามนะครับตัวนี้เป็นรถไล่นะครับไฟหน้าผมเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็มีโดนไม้ตรงนี้มาหน่อยครับตำหนิเขาสีสันเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะครับห้องคัดเดิมนะครับรถถือว่าสวยมากนะครับลูกค้านะคันนี้นะครับใช้งาน หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า ชั่วโมงการทำงานนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า ชั่วโมงบินนะครับอ่าหางก็สวยๆครับเป็นหาง พี ดี สองสองสาม สี่ นะครับเป็นหาง ตรงรุ่นนะครับหางบุกเบิกนะครับท้ายไม่เคยแกะนะครับท้ายเดิมทุกจุดเลยนะครับใครสนใจนะครับคันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับรถใหม่ๆปีใหม่ๆนะครับตัวนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับรถใช้งานสองปีถัดมาครับสวยๆนะครับ คันนี้นะครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับสภาพพร้อมขายได้เลยพร้อมส่งได้เลยนะครับไม่ต้องรอมาปุ๊บจองปุ๊บได้ส่งปั๊บนะครับสำหรับคันนี้ใครที่หารีวิวนะครับทักแชทมาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ เอ็กซ์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ คันนี้ราคา สามแสน บาท เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ซึ่งเป็นรถที่ขายดีมากๆนะครับ มาแป๊บเดียวออก แป๊บเดียวออกนะครับสำหรับ สามสิบหก แรงม้า ตัวนี้ยางใหม่ สี่ เส้นเช็คร้อยนะครับ อ่า น้ำมันเครื่องของเหลวใหม่นะครับ ตัวนี้ใหม่ทั้งระบบเลยนะครับ อ่า เก็บสีใหม่ บูชสลักคานหน้า คานใบมีดนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือรายละเอียดเขานะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ใช้งาน สองพันสามร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมง เป็นรถที่เช็คระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ดูชุดท้ายเก็บงานสวยๆนะครับ ของผมนะครับ เก็บงานจะแตกต่างจากที่อื่นชัดเจนนะครับ หนึ่งคือการเก็บงานนะครับ อ่า ถ้าเป็นรถเช็คร้อยนะครับ สีสติกเกอร์เปลี่ยนใหม่ ไฟท้าย ไฟหน้ากระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ยางนะครับ เปลี่ยนใหม่ อันนี้เขาเรียกว่าเช็คร้อยนะครับ การทำใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็คือการบิ้ว การรีใหม่ทั้งหมดนะครับ การทำใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ สามสิบหก แรงม้ารถปี ห้าสี่ นะครับ มีเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ราคาเพียง สามแสน บาท มาถัดมานะครับ คันที่สี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเช็คแบบเดิมๆนะครับ เก็บแค่สีคันล่างนะครับ ก็เหมือนกับร้านทุกร้านทั่วไปนะครับ ที่เขาเก็บงานกันนะครับ คันนี้ก็ มีเจ้าของเดิมมีเปลี่ยนยางหน้ามาครับ อ่า ราคาก็ผมปรับลดเหลือแค่ สามแสน นะครับ ได้ดันหน้าแล้วก็จะเป็นหางบุกเบิกนะครับ ฝาข้างมีนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้เป็น สามหกศูนย์แปด เอส พี ตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะครับนะ ห้องคัดนะครับ ก็เดิมๆนะครับ เดิมๆไม่เคยตัดท่อนนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ อันนี้ก็คือรถสภาพเดิมเรามาเก็บแค่สีคันล่างนะครับ ใช้งาน หนึ่งพัน กับ หกสิบห้า ชั่วโมงการทำงานนะครับ ท้ายสวยๆนะครับ อ่า ท้ายมีสาดสีนิดหน่อยครับ อ่า ยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนยางหน้าใหม่นะครับนะ คันนี้ สามแสน บาทนะครับ คันนี้จัดโปรโมชั่น สามแสน บาทนะครับ ถัดมาคันที่ห้าครับ กับ อิเซกิ นะครับ เอ็น ที ห้าสี่สอง Turbo นะครับ อ่า เอ ดับเบิลยู ห้าสี่สอง Turbo นะครับ ตัวนี้นะครับ รถสวย รถจดปี หกสี่ ครับ ใช้งาน หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆชั่วโมง อุปกรณ์ด้านหน้าหางครับ เป็นรถที่ใช้ดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบ เทอร์โบ Direct Injection ครับ พวงมาลัย Power นะครับ อ่า ใครที่สนใจนะครับ สำหรับรถค่ายนี้นะครับ รถค่ายสีฟ้าผมลองจับลองสัมผัสเป็นรถที่ใช้ดีมากๆนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับ ดูห้องโดยสารครับ เบาะนิ่มนะครับ อ่า เพลาท้าย พี ที โอ มี สอง รอบปั่น เจ็ดร้อยห้าสิบ กับ ห้าร้อยสี่สิบ ชั่วโมง อ่า กับ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ชุดท้ายครับ นี่จัดแขนหลังแบบก้ามปูนะครับ ลกยกน้ำหนักเยอะๆเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะ ราคานะครับ อยู่แค่ สามแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ราคาถือว่าคุ้มมากๆนะครับ สำหรับใครที่อยากได้รถอิเซกิ รถดีๆไว้ใช้งานนะครับ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ถัดมานะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ครับ สี่สิบ แรงม้าจากค่ายคูโบต้านะครับ ราคาก็ถูกไม่แพ้กันครับ ตัวนี้ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สีเดิมสภาพสวยรถเดิมๆครับ ไม่ได้เก็บสภาพนะครับ ตัวนี้นะครับ รถเดิมๆ ก็ถือว่าแห้งดีครับ ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับ รถใช้งาน สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี หกสอง นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ถัดมาครับ สวยๆ เช็คพร้อมใช้นะครับ ใครอยากได้คลิปรีวิวการทำงานคันนี้นะครับ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ ยางหลัง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เช็คเช็ค เก้าสิบห้า นะครับ เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนยางหลังนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ ตัวนี้เป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ รถจดทะเบียนปี ห้าสาม เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ใครสนใจนะครับ คันนี้ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใบมีดใหม่นะครับ อ่ะ มาดูรายละเอียดของตัวรถครับ รถคันนี้เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวใหม่ เบาะกระจกแผ่นหลังคานะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ใช้งานนะครับ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสอง ชั่วโมงการทำงานครับชุดท้ายมาพร้อมกับผานพวน ห้า ใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ท้ายสวยๆครับ เก็บงานใหม่ทั้งหมดครับ อ่า รถเป็นทะเบียนอุดรนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ ถัดมานะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ เพิ่งเก็บสภาพเสร็จสวยๆเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเช็คร้อยนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับ สี่สิบเจ็ด แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ สอง เพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ คันนี้เก็บงานใหม่ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะครับ เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี รถจดทะเบียนปี ห้าแปด นะครับ ก็น้องๆ แอล ห้าสิบ เป็นรถที่ถือว่าปีใหม่มากๆนะครับ สองพันสามสิบแปด ชั่วโมงการทำงานครับ เก็บงานใหม่นะครับ อ่า พวงมาลัยนี่ซื้อเบิกห้างใหม่เลยครับ เรือนมงเรือนไม้นะครับ เบิกห้างมาใหม่ทั้งหมดครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับผานพวนนะครับ ตัวนี้จัดอัดผานเป็นผาน ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ แต่ว่าเป็นโครง สองสองหก E Pro นะครับ อ่ะ ท้ายสวยๆครับ เก็บงานเรียบร้อย คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสน นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขายราคานี้ อ่ะ โปรคุ้มๆ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ที่จริงว่าจะเปิดในคลิปว่า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ลดไปเลยนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน สวยๆ ยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ อ่ะ ถัดมาครับ มาลดราคาคันนี้ครับ ไคโอติ อี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ อ่า สวยๆ ยางสวยทั้ง สี่ เส้นครับ มาพร้อมกับผานพวน หก ซี เอ็ม ที นะครับ ตัวนี้รถสภาพถือว่าคุ้ม ใครได้ไปนะครับ อ่า พี ที โอ ไฟฟ้านะครับ อ่า โฟร์ wheel ไฟฟ้า สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยนะครับ มี draft control หลังให้ด้วยนะครับ คันนี้ใครได้ไปถือว่าสภาพคุ้มนะครับ ราคาก็คุ้มด้วยนะครับ ผมจัดลดราคาเหลือแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวยๆ มาพร้อมกับผานพวน ซี เอ็ม ที ด้านท้ายนะครับ มีจอยเสียบน้ำมันให้ด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็สามารถยกหางปรับหางได้นะครับ ตัวด้านท้ายนะครับ โอ้ ถือว่าคุ้มนะครับ ไฟท้ายก็จะมีแตกหน่อยๆนะครับ คันนี้ใช้งาน สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ดูนะครับ ห้องโดยสารกว้าง เบาะจะเป็นเบาะสปริงนิ่มครับ อ่า แผ่นหลังโครงหลังคาไม่แตกนะครับ ไคโอติ เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆ ได้ถึง ห้าสิบ แรงม้า เล่มทะเบียนครบนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าแปด อ่ะ คันสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับ เจ็ดสิบ แรงม้านะครับ อ่ะ ผมปรับลดราคาลงนะครับ เหลือ ห้าแส สนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสวยสีเดิมจดทะเบียนปีห้าเก้านะครับตัวนี้นะครับพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวที่ติดตามอยู่นะครับอ่าอย่าช้าเด้อเพราะว่ารถอย่างนี้นานๆจะเข้ามาทีนะครับถ้าท่านอยากได้ถูกกว่านี้นะครับมันต้องจะเป็นเวทกล้วยนะครับมันก็จะเป็นรถที่เก่าปีกว่านี้ปีมันก็จะลึกกว่านี้นะครับอันนี้ถือว่าปีใหม่นะครับเป็นรุ่นที่ใหม่อยู่นะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู คันนี้นะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถใช้งาน สี่พัน กว่าชั่วโมงจัดส่งฟรีสามร้อยกม.เด้อท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับมีรถด้านล่างนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะครับมี New Holland คันหนึ่งนะครับกำลังเก็บงานแล้วก็มีสามสี่ศูนย์แปดคันนี้นะครับเป็นรถตัก เอฟ เอ็ม World นะครับราคาอยู่แค่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ ดับเบิลยู ดี สี่ห้าสี่ เค นะครับเป็นรถใหม่มือหนึ่งครับผมขายในราคามือสองแล้วใครที่สนใจนะครับจับจองกันเข้ามาได้เลยนะครับรถถือว่าสวยเดิมนะครับอ่าไม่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 เดิมติเพราะรถไม่ผ่านการใช้งานนะครับอ่าตัวนี้ใช้งานไม่ถึงห้าชั่วโมงครับวิ่งไปวิ่งมาแค่เท่านั้นนะครับด้านท้ายสามารถกดตัวล้อรถลอยได้นะครับมีเวทล้อหลังให้ด้วยนะครับปากตักของช่างหนึ่งครับยกน้ำหนักได้ถึงท่วมรถสิบล้อเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปทัวร์ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่หาอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับผานพรวนยกล่องขุดมันก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับไปดูด้านล่างกันครับอ่ะก่อนลงด้านล่างก็แถมนิดนึงนะครับมาดูอุปกรณ์ต่อพ่วงอันนี้ก็ไม่ตรงปกไม่จกตานะครับตัวนี้นะครับอ่าตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะครับอันนี้คือรถที่รอส่งนะครับรอส่งกับคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีส่งทั้งหมดสามคันนะครับมีในวันสิ้นเดือนนะครับวันสิ้นเดือนจะมีส่งทั้งหมดสามคันมีสี่เจ็ด มีห้าศูนย์นะครับส่งที่อำเภอ อ่ากุฉินารายณ์หรือเปล่าอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับลูกค้ามาซื้อพร้อมกันเลยนะครับอ่าขายเป็นเงินสดนะครับอันนี้คือลูกค้าซื้อเป็นเงินสดมาจัดเงินสดไปเงินพร้อมก็จัดแล้วก็มี สี่สิบ เอส พี ครับเก็บงานเรียบร้อยพร้อมกับหางใหม่คันนี้ก็รอไปส่งที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับส่งในวันที่สามสิบเอ็ดส่วนตัวนี้จะเป็นโรตารี่ครับมีโปรโมชั่นเด้อโรตารี่ใหม่นะครับมีฟาร์มเทคขายดีมากนะครับแล้วก็จะเป็นนาซานะครับที่ฝากบลอยขาสกีแล้วก็จะมีสยามสโตล่านะครับเดี๋ยวไปดูด้านล่างอีกนิดนึงนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นด้านล่างครับทำไมหลายท่านถึงมั่นใจนะครับในคุณภาพของทีมงานแทรกเตอร์ถึงเลือกซื้อรถกับเรานะครับเพราะเราเช็คเก็บงานพร้อมใช้อันนี้ลูกค้าก็มาจบแบบตามสภาพนะครับแต่ก็เช็คให้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ใกล้ๆครับอ่าอำเภอวังสามหมอเรานี่เองนะครับอยู่ประมาณสามสิบกิโล เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ไปสปป.ลาวก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมจะส่งแล้วนะครับอ่านิวฮอลแลนด์นะครับคันนี้นะครับ ที ซี สี่สิบแปด อาร์ นะครับประกอบฝาข้างแล้วเดี๋ยวถ่ายทางนี้ดีกว่า ถ่ายทางนี้เนาะ นี่สวยๆเลย คันนี้นะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน เป็น New Holland นะครับ ที ซี สี่สิบแปด อาร์ นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับสิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยนะครับเป็น New Holland สี่สิบแปดแรงม้านะครับเป็นระบบที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ พี ที โอ ก็จะเป็น พี ที โอ ไฟฟ้าแล้วก็ manual นะครับสามารถสลับกันได้นะครับ พี ที โอ ไฟฟ้าเป็นยังไงนะครับ พี ที โอ manual เป็นยังไงนะครับก็คือถ้าเราปรับเป็น auto นะครับเวลาเรายกเนี่ยโรตารี่มันก็จะหยุดหมุนเองนะครับประมาณนี้นะครับระบบถือว่าน่าใช้ สอง แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ราคาเท่ากับ สามสิบหก เลยนะครับ ยางสวยทั้ง สี่ เส้นนะครับ คันนี้ผมเช็คเก็บงานทำสีให้เรียบร้อยนะครับ ส่วน เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ตัวนี้ เอฟ ซี จากฝั่งสปปลาวครับ พี่ชายเราจับจองกันเข้ามาครับ ดูรีวิวดูผลงานของเรามาโดยตลอดก็จองกันเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็ติดจองนะครับ อันนี้ยันมาสามสิบห้าแรงครับ เอฟ ซี ทางตำบลหนองยะไซอำเภอวังสามหมอครับ ช่วงนี้ก็ขายรถให้ในอำเภอได้เยอะนะครับ อันนี้นนสะอาดจังหวัดอุดรครับทำธกสนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ อ่าบางทีไม่ค่อยได้มาอัปเดตด้านหลังอู่นะครับ คันนี้ก็จะพร้อมรับรถแล้วครับ ก็ประมาณ วันจันทร์วันอังคารครับ ก็พร้อมรับรถแล้ว แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ที่ห้วยผึ้งกาฬสินธุ์เหมือนกัน ส่วนยันมาสามสิบเก้าแรงนะครับ ตัวเทอร์โบก็รอส่งในวันที่สามครับ รถเตรียมส่งเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ แล้วก็อิซกิห้าห้าสี่ก็เตรียมส่งที่อำเภอสีคิ้วนะครับ ก็จะส่งในวันที่แปดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามและรับชมมาโดยตลอดนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี นะครับ เงินพร้อมก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับ รถทุกคันสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะครับ ผมรีวิวชัดเจนนะครับ โดยนัดนะครับ เป็นผู้บริหารนะครับ แล้วก็ดูแลทั้งสองสาขานะครับ มามาเองนะครับ ต่อรองกับเจ้าของได้เองเลยนะครับ มาอีกคันนึงนะครับ คันนี้ แอล สามสี่ศูนย์แปด เด้อสามสิบสี่แรงม้า สามสูบสองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อันนี้เก็บสีใหม่นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองแสน นะครับ อัพเลเวลขึ้น ทำสีสวยๆให้เลยนะครับ ใครสนใจจับจองกันได้นะครับ คันนี้เล่มทะเบียนพร้อม อ่ะ ฝากเบอร์โทรไว้อีกครั้งนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ